บอกเพื่อนถือปืนบอกเพื่อนถือปืนกลางไฟ ทำหวยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสายร้องไอ้สัตว์ ไอ้ควายฝนไม่ตกแต่ฟ้าร้องไอ้ควายไอ้เหี้ยหัวแกงโง่ไอ้สัตว์
อี เอ็ม พี
โอเค
ใน อี เอ็ม พี เลยใน อี เอ็ม พี เลยเพื่อนจะโดนออก
เออเจ็ดเพื่อนด้วย
นำมาซ่อมรถนะใน อี เอ็ม พี
ไม่เอาเอาเอาพี่ฆ่ามันได้หรือมาส่งมันออกแล้วเอาเพื่อนด้วยนะ
คือมันน้อยถูกไหม
มันเอาเพื่อนออกใน
กูถึงแล้ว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 
พี่มันเอาเพื่อนออกใน อี เอ็ม พี
ฮัลโหลนิ่งๆนะฟังกูนะเออ ฟังฟังฟังกูก่อนฟังกูอ่ะคือตอนเนี้ยมันน้อยมันน้อยกว่าไหม โอเคฟังฟังเคียนอย่าเพิ่ง
หยุดหยุดพูดอะไรทุกอย่างเลย
ตอนเนี้ยคือมันลงพื้นเยอะกว่าเราถูกไหม ถูกไหมกูกำลังใกล้ถึง
มันตอนนี้มันอยู่ในวง อี พี สามสี่คันมันจะออก
โอเค
รีบมารีบมาเอา
ฟังกูนะ
กินยาสองชุดแล้ว
ต้องต้องกล้าสั่งคนนึงกูใกล้ถึงแล้วแป๊บนึง
มันเอาพี่ไม่นัดออกนะ
อยู่มันแดกยาหมดเลยมันแดกยาหมดเลยตอนนี้
กูซีวีอาสามสี่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ดีๆนะลงเซตดีๆนะลงเซตดีๆ
กูกูมาละ
ไอ้ฮัลโหลมันขับรถออกมาได้เพื่อนเอ้ยมันมันมันออกมาได้ฟังกูมันออกมาได้
กูมาละกูมาถึงละ
รีบมารีบมาในวงเลย
ฟังกูนะ
มึงกรุ๊ปมึงกรุ๊ปหน่อยมึงกรุ๊ปหน่อยมึงกรุ๊ป
กูมาตรงรถเราเยอะฟังกูเห็นเทล่ากูไหมรวมรวมตรงเทล่ากูรวมตรงเทล่ากู เทเทล่าตรงหลังวงอ่ะหลังวงหลังวงตรงเสาไฟฟ้าตรงเสาไฟฟ้า
ไม่ตรงนี้มันมีสองวงไอ เอ็ม พี อ่ะ
มามาวงบอกไม่ถูกว่ะ
เพื่อนไม่โดนออกกูยิงอยู่
มึงมึงวนมาเสียงกูไอเคนไอเคนต้องเจอตัวกูเมกะโฟน มารวมไว้รวมไว้อย่าให้มันสะบอก ฟังกูลงส่วนหนึ่งลงส่วนหนึ่งหมูเด้งลงลงส่วนหนึ่งลงส่วนหนึ่งกาลงไปหน่อยกาลงไปหน่อยลงไปส่วนหนึ่งลงไปส่วนหนึ่ง ลงไปส่วนหนึ่งพยายามถือศพนะเอาศพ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 หยิบศพก่อนหยิบศพก่อนลงลงลง ข้าเอาศพขึ้นรถฟังกูกู standby รอรับศพข้าอยู่บนรถรอรับศพมันน้อย
มันมีสองวงมึง
เอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะเอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถมาเอาศพขึ้นรถมาอย่าเล่นเยอะมันล้มเอาศพขึ้นรถมาไวล้มอีก บนปืนบนไฟ ฟังกูฟังกูรอบนอกรอบนอกรอบนอกฟังกูไล่บัมรอบรอบนอกไล่บัมนะ เล่นเยอะๆเล่นเยอะๆไว ปัก อี เอ็ม พี บอกเพื่อนปัก อี เอ็ม พี ขึ้นรถมาล้ม ปล่อยปล่อยปล่อยไล่บัมไล่บัมหน่อยเคนมึงลงไฟดิเคนมึงต้องลงไฟ มึงมึงตามมันมึงตามมันดิ วงนอกไล่บัมวงนอกไล่บัมไล่บัมมันใหญ่มาเล่นวงนอก ข้างในข้างใน ข้างในข้างในข้างในถือศพเป็นปืนข้างในข้างในถือศพเป็นปืนข้างในข้างในถือศพเป็นปืนข้างในถือศพเป็นปืนข้างในข้างในถือศพเป็นปืนข้างในถือศพเป็นปืนข้างในถือศพเป็นปืนข้างในคือรถมาคือรถมากูรอรับอยู่คือรถมากูรอรับอยู่ฟังเสียงกู ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรถือศพเป็นปืนไว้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 ถือศพเป็นปืนเอ็มดีถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืนมีลูกปืนล็อกรถปืนล็อกรถอย่าล็อกรถนะอย่าล็อกรถนะ ข้าได้ถือศพเป็นปืนข้าได้ถือศพเป็นปืนเอ็มดี ข้าได้ถือศพเป็นปืนเอ็มดี ดึงดึงมาหน่อยแหนมมึงดึงมาคือรถกูคือรถเพื่อน
มึงเอาสามดอดิว้ายิงให้หน่อยยิงขายกูได้ขายกูได้
หยิบหยิบไอ้แหนมหยิบหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนสามคนหนึ่งสามคนหนึ่ง ถือปืนข้าได้ถือศพเป็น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 ปืน ข้าได้ถือศพเป็นปืนไหวข้าได้ถือศพเป็นปืนเอ็มดีอย่าประมาทอย่าประมาทข้าได้ถือศพเป็นปืนมาเบอร์หน่อยข้าได้ถือศพเป็นปืนเอ็มดีเอ็มดีข้าได้ถือศพเป็นปืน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 เอ็มดีข้าได้ถือศพเป็นปืนข้าได้ถือศพเป็นปืนนะเอ็มดีข้าได้ถือศพเป็นปืนข้าได้ถือศพเป็นปืนข้าได้ถือศพเป็นปืนเอ็มดีเอ็มดีคุยกันเยอะๆข้าได้ถือศพเป็นปืนเอาศพออกได้เอาออกถ้าเอาออกได้เอาออกนะถ้าออกได้เอาออกกูชุบแล้วกูชุบแล้ว พยายามเอาศพออกหน่อยพยายามเอาศพออกหน่อย พยายามเอาศพออกหน่อยพยายามเอาศพออกหน่อยเอ็มดีพยายามเอาศพออกหน่อยข้าได้ถือศพเป็นปืนข้าได้ถือศพเป็นปืนไว้ข้าได้ถือศพเป็นปืนไว้ ข้าได้ถือศพเป็นปืนข้าได้ถือศพเป็นปืนนะข้าได้ถือศพเป็นปืนพยายามเอาศพออกได้ยิงดีเอาศพออกได้ยิงดีนะตายเอาศพออก บอกเพื่อนถือปืนบอกเพื่อนถือปืนกลางไฟ ทำหวยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยสายล้อไอ้สัตว์ มึงซ้ำมันมึงซ้ำมันมึงซ้ำมันข้าได้ถือศพเป็นปืนข้าได้ถือศพเป็นปืนสายล้อมึงกี้ออกมาไอ้สัตว์สายไฟไอ้สัตว์สายไฟไอ้สัตว์สายไฟเมื่อกี้นี่ไอ้สัตว์สายไฟไอ้เหี้ยสายไฟไอ้เหี้ยสายไฟ ทำควยอะไรไอ้สัตว์
ตัวบอกดิ เอาตัวบอกหน่อย
ยิงสวยถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟ พยายามซ่อนศพไว้ซ่อนศพไว้ ถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟเอ็มดี ถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟ ถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟ
ใจเย็น
เอ็มดีถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟ ไว้
ศพเป็น
ถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟ
ใจเย็น
ถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟไว้
ยิงให้ยิงให้กูยิงให้กูยิงให้ไม่มีไรไม่มีไร
ถือศพเป็นปืนยิงกลางไฟ
ไม่มีไรไม่มีไรเดี๋ยวปืนยิง
ทำเชียอะไรสัตว์
ไม่มีไรไม่มีไรใจเย็น
มึงมีตาไหมกูถามมึงมีตาไหมมึงมีตาไหมสัตว์
ใจเย็นฟังเสียงกูนะใจ
ข้าได้ถือศพเป็นปืน
เย็นนะไม่
ข้าได้ถือศพเป็นปืน
ไม่มีไรไม่มีไร
ควยไรสัตว์ข้าได้ถือศพเป็นปืนมาซ้ำหน่อยขอคนหนึ่งมาซ้ำเสียงกูขอคนหนึ่งมาซ้ำเสียงกู ขอคนหนึ่งมาซ้ำเสียบกูไปซ้ำหน่อยไม่มีศพไปซ้ำไม่มีศพไปซ้ำ ไม่มีศพไปซ้ำไม่มีศพไปซ้ำทำคุยอะไร ไม่มีศพไปซ้ำเฮ้ยเอาศพไปหน่อยเดี๋ยวกูซ้ำมันเองเอาศพไปหน่อยนะ ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยยิงมันยิงมันหลบหลบกูทำคุยอะไรเมื่อกี้มันออกมาเมื่อกี้มันออกมามึงบอกไอ้เหี้ยสายไฟด้วยนะไอ้เหี้ยสายไฟมึงเรียกไอ้เหี้ยสายไฟมาไอ้สัตว์ มึงเรียกไอ้เหี้ยสายไฟมามึงทำคุยอะไรไอ้สัตว์ไอ้ควายมึงไหวไหมไอ้เหี้ยไอ้ควาย ข้าได้ถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืนไปซ่อมรถไปซ่อมรถไอ้บอลเอ็มดีไปซ่อมรถไอ้บอลไปซ่อมรถไอ้บอล
ขึ้นมา ใจเย็นๆใจเย็นขึ้นมา
ไปซ่อมรถ ซ่อมรถซ่อมรถ ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถไอ้เหี้ยสายไฟเมื่อกี้มันออกมาเมื่อกี้มันออกมาเมื่อกี้มันออกมาไอ้เหี้ยมึงไปเรียกสายไฟเมื่อกี้ออกมาไอ้เหี้ยสายไฟเมื่อกี้ดิกี้ดิสัตว์มีหัวแกคนควายมีหัวแกคนควายสัตว์มึงไหวไหม ขึ้นรถขึ้นรถใครถือใครมีศพขึ้นรถ ขึ้นรถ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  ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถให้หมดขึ้นรถให้หมดเล่นน้อยเล่นน้อยน้อยเล่นน้อยน้อย ไปขึ้นรถไปขึ้นรถกลางไฟไปขึ้นรถให้หมด เฮ้ยเล่นน้อยน้อยเฮ้ยไปขึ้นรถอย่าเล่นเยอะไปขึ้นรถ
เลิกบัฟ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 เอาศพก่อน เลิกบัฟเลิกบัฟเอาศพก่อน
เฮ้ยแม็กลาเรนมันหลุดป่ะเหมือนกูได้แม็กลาเรนมันแม็กลาเรนมันหลุด
ดูรถด้วยดูรถด้วยดูรถด้วยดูรถดูรถด้วย ใครมีปืนเสีย standby รอไล่มาเลยนะเว้ยสาระนะวันนี้ต้องบี้มัน
ไอ้ไอ้ไอ้ในในไฟฟังกูในไฟฟังกูนะซ่อมรถแล้วออกซ่อมรถแล้วออกกลับมาบ้านไปพอแล้วเลิกด่า
ฟังกูฟังกูไปรวมบ้าน
กู
เคนอย่าเพิ่งเคน
ฟังกูฟังกูเอ็มดี
เคน บอกเพื่อนรวมบ้านบอกเพื่อนรวมบ้าน
บ้าน
พูดไปไหนฮัลโหลเมกาโฟนพูดไป
กลับบ้านกลับบ้านใจเย็นๆสติสติ
พอพอกลับบ้าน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 ใจเย็นกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านได้แล้วกลับบ้านเพื่อนเจอบ้านเจอบ้าน
ฮัลโหลไปส่งเผาเลย
โอเคโอเครู้เรื่อง
แป๊บนึงกูถ่ายถ่ายลงถ่ายลงก่อนแป๊บนึง
กลับบ้านนะกลับบ้านนะ
แม็กแม็กหลุดแม็กมันหลุดแม็กมันหลุดแม็กมันหลุด
ใครได้ยินเสียงกูกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านให้หมดไปเจอบ้านเจอบ้านเจอบ้านนี่เสียงกูนะไปไปเจอบ้านเพื่อนเจอบ้าน
อย่าออกช้าอย่าออกช้านะออกช้าโดนนะออกช้าโดนนะ
เฮ้ยพี่ส่งส่งพาวหน่อยพี่ออกเลยพี่ส่งพาว
ออกช้า รีบไปรีบไป
เฮ้ยถ่ายลงถ่ายหน่อยมันภาพดำถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยแม็กหลุดแม็กหลุดถ่ายหน่อย ไอ้ควายฝนไม่ตกแต่ฟ้าร้องไอ้ควายไอ้เหี้ยหัวแกงโง่ไอ้สัตว์มึงมีเอาหวยอะไรไอ้เหี้ยโดนจุงจมูกฟรีไอ้ควายไอ้เหี้ยแกงกากตอนกลางคืนเสียงดังไม่ได้หัวแกงเสียงดังไม่ได้ตอนกลางคืนไอ้ควายไอ้เหี้ยควายตอนกลางคืนหัวแกงเสียงดังไม่ได้เพราะอะไรช่วยอธิบายทีไอ้สัตว์
ไฟเดียวได้ไฟเดียวทำได้ใจ
รถรถ
เหี้ย
เก็บนะแม็กอะ
ฮัลโหลแม็กมันหลุดอยู่กับกู
อยู่นะกูตามทำได้ใจได้แล้วมันคือใครอ่ะ
มึงบอกไปเลยนะจบเนี่ยอย่ามุดหัวหนีนะไอ้สัตว์อย่ามุดหัวหนีแม้แต่ตัวเดียวนะพวกมันไหนไอ้เหี้ยจบเนี่ยไปอ่ะ
ไอ้ควายมึงชนะไฟเดียวมึงดีใจเหรอไอ้สัตว์เหมือนเด็กไม่เคยชนะไอ้เหี้ยมึงเพิ่งเคยได้ของเล่นใหม่เหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กเคยของเล่นใหม่มึงเพิ่งเคยเล่นเคยได้ของใหม่เหรอฮะมึงเพิ่งเคยได้เหรอไอ้สัตว์ฮะกูเคยชนะจนชินแล้วว่าไงนะว่าไงนะ
นะมึงสติเอ้ยเงียบก่อน
ไปทางพาวนะตำรวจไปพาวนะใครพาวอ่ะตำรวจไปพาวนะ
ได้ยินเพื่อนได้ยิน อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลแม็กแม็กลาเล่นอ่ะใครใครขับอยู่
เอ้ยสวัสดีครับพี่เบสขอบคุณครับ
ขอร้องฟังไอ้เหลี่ยมเราไม่บัฟที่สุดไม่ได้แล้วนะขอร้องนะขอร้องจริงๆวันเนี้ย
ฟังกูฟังกูที่บ้านบอกบอกว่าเหลี่ยมอย่าให้บัมนะเดี๋ยวกูกำลังถึงบ้าน
จำที่กูบอกได้ไหมจำที่กูบอกได้ไหม
เซต เซตหนึ่งฟังกูเซตหนึ่งตามที่คุยคือเราจะไม่อุ้มกันเลยแล้วรอ support เพื่อนคนที่อุ้มคือเซตสองเท่ากับว่าเซตสองจะเล่นกันเป็นกรุ๊ปแล้วรอกระทืบตำรวจทีเดียวพวกมันไม่กล้าเข้าหรอกรอเลยแต่ว่าเราต้องไปเราต้องไปด้วยกันด้วยกัน